เครื่องบินขับไล่ F-16 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคืออาวุธสังหารบนท้องฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองอากาศ และทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง ด้วยความเร็วเหนือเสียงที่มากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความคล่องตัวที่สามารถหลบหลีกการโจมตีในเสี้ยววินาที F-16 เปรียบเหมือนเงาที่ศัตรูมองไม่เห็น แต่สังหารได้ในพริบตา มันสามารถติดอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่จรวดนำวิถี ปืนกลอัตโนมัติ ไปจนถึงระเบิดแม่นยำสูง ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งบนฟ้าและบนพื้นดิน ความน่ากลัวของมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของพลังทำลายล้าง แต่ยังอยู่ที่ระบบเรดาร์ล้ำยุค ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ก่อนที่จะถูกเห็น และระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถหลบหลีกอาวุธนำวิถีของข้าศึกได้อย่างเงียบงัน ทุกครั้งที่ F-16 ถูกส่งขึ้นฟ้า มันมักกลับลงมาพร้อมชัยชนะ ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่านของเป้าหมาย